ครับ สวัสดีครับ เอ่อก็ยังอยู่ในเรื่องของ เอ่อการประกอบ ของความยาวของ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากกับเอกลักษณ์นะครับ เอ่อที่ท่านเห็นนี้ก็คือ เอ่อส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ในส่วนของความยาวของด้านทั้งสามนะครับ แล้วก็มุมฉากก็เป็น ส่วนประกอบนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกับมุมพิจารณา ซีต้านี่นะครับ ก็เป็น สิ่งหนึ่ง หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ที่ผมนำเสนอในแนวของผมคือผมให้พิจารณาจาก มุมนะครับ ไม่ว่าท่านจะจะกลับรูปไปทางใดนะครับ แต่ถ้าท่านพิจารณาจากมุมก่อนนะครับ การกำหนดเอกลักษณ์ให้กับรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นั้นจะเป็นการ กำหนดเอกลักษณ์ที่ถูกต้อง ในการกระทำในรูปแบบของการหารกันนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมานี่คือ เอ่อ เส้นตรงสองเส้นมาพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดมุมซีต้า นะครับ อันนี้เป็นหลักนะครับ แต่ บางหลักสูตรจะใช้ เรื่องของ ด้านประกอบมุมฉาก เข้ามาเป็นหลักซึ่ง ผมก็ขอรบกวนท่านติดตามดูวิดีโอด้านวิชาการ ที่ผมนำเสนอไปนะครับ เพราะว่า ถ้าท่านนำด้านประกอบมุมฉากนี้เป็นหลักแล้ว ค่าของการหาความสัมพันธ์ของความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม มุมฉากในแต่ละด้านอาจเกิดการผิดพลาด จากการกำหนดเอกลักษณ์ที่จะมากระทำนะครับ คือกำหนดด้าน B เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ รูปนี้นะครับ ผมเลยใช้การกำหนดของ ซีต้าเป็นหลักนะครับ มากกว่าจะใช้ความสูง หรือด้านประกอบมุมฉากเป็นหลักให้กับท่านนะครับ เพราะว่าถ้าซีต้าอยู่ด้านนี้นะครับ ซีต้าอยู่ด้านนี้ ด้าน B ก็จะต้องมาแทนด้านนี้นะครับ ส่วนด้าน B ด้านนี้เดิมนะครับ ก็จะเป็นด้านที่ประกอบเข้าไปไปเป็นมุมฉากทันทีครับ ถ้าเราใช้มุมนี้พิจารณานะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับถ้าซีต้าอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วด้านนี้ เป็นมุมนะครับ เป็นมุมประชิด แทนเลยนะครับ ส่วนด้าน B ก็จะเป็นด้านประกอบมุมฉากครับ ครับ ขอจบการ ต่อเติมในเรื่องของ ตรีโกณมิติ ในหลักการจำ เอกลักษณ์ ที่ย่อออกมาว่าด้านไหนด้านตรงข้ามด้านไหนด้านประชิดมุม และด้านไหนด้านประกอบมุมฉากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ